อุ้มรีวิวให้ชมกันค่ะ วันนี้เราอยู่หลังไหนคะ
หลังที่สี่บ้านทรงเกาหลี
ค่ะ
นี่ล่อไก่เอ็น
เหมือนที่พูดไว้บนรถเลย
พอ
ใช่ เหมือนที่พูดกันไว้เลย เอาให้เหนื่อย คนหรือปลา ดีนะกินข้าวแล้วนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราอีกครั้ง
ครอบครัวติดบ่อ
วันนี้เรามาอยู่กันที่
บึงสัมปทวน
นครปฐมนี่เองนะ
ใช่
นครชัยศรีปะอำเภอนครชัยศรี
ใช่ใช่ใช่ครับ
วันนี้เราพักนี่เลยนะ
เออ
จองห้องรีวิวห้องให้ดูกัน
เพราะอยากจะรีวิวห้อง
ใช่ใช่
ที่จริงอะไปเช้าเย็นกลับก็ได้
ค่าห้อง800 บาท เสริม 200รวมอาหารเช้า
เออ โอ้โหโคตรคุ้ม
แล้วก็คือห้องก็อยู่ด้านตรงข้ามเนี่ย คือเอารถมาจอดข้างในได้เลยนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ซุ้มก็ข้างหน้า คือถ้าใครมาได้ตรงไหนก็จองตรงนั้นก่อน
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็
พอเราโชคดีวันนี้ซุ้มหน้าบ้านพอดี
ตรงหน้าบ้านพอดีแล้วก็อย่างค่าคันถูก50
ว่าง จัด
บาท
ใช่
ครับผมปลาช่างออกได้หมด
ซื้อออกเว้น red tail กับกระโห้
อ่า เว้น red tail กระโห้
ใช่ห้ามออก
แล้วก็บึกห้ามเกิน10 โล
วันนี้เราสีเขียวมาให้ชมกันค่ะว่า
ใช่ครับ
บึงอย่างเงี้ย กึ่งธรรมชาติอย่างเงี้ย
อืม
จะมีตัวไหม
อืม
เดี๋ยวก็เราไปดูผลงานกัน
นะ ใช่
ไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
หัวเชื้อเราก็สามารถสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจ Shopee หรือตามร้านค้า อื่นๆที่วางจำหน่ายเดี๋ยวทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ให้ดีกว่าเพราะมีหลายที่ตามบ่อตามอะไรเงี้ยมีหลายบ่ออยู่
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ เผื่อสะดวกตรงไหนก็ไปหยิบจับกันตรงนั้นได้เลย
ใช่ นะ
ไปพบกับคลิปวันนี้ดีกว่า เดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของบ้านพักดีกว่า ให้น้องอุ้มรีวิวให้ชมกันค่ะ วันนี้เราอยู่หลังไหนคะ
หลังที่สี่บ้านทรงเกาหลี
ค่ะ
ราคาห้อง800แล้วก็มีเสริมได้200นะคะ
ค่ะ
หอมมาก
ไปดูพี่น้องอุ้มภายในห้องค่ะ
ก็มีเตียงใหญ่อยู่
ค่ะ
แล้วก็มี อะไรอีกมีทีวีด้วย ใหญ่ใหญ่เหมือนกัน มีตู้
อ๋อมีตู้เย็นให้ด้วยนี่นะ
นี่ครับตู้เย็นแล้วก็พัดลม
ค่ะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็สะอาด
โอเคเลย สวยๆ พื้นที่ดีค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูรอบๆบ่อกัน บริเวณหน้าห้องค่ะ เรามาดูส่วนผสมของบ่อที่บ่อส่วนมากใช้เป็นอะไรคะเขามีเหยื่ออะไรให้
ขนมปัง ลำ ไม้เขียวที่นี่มีทุกอย่างเลยครับผมก็แล้วแต่เราเลย แต่ส่วนมากเนี่ยเราก็จะใช้ขนมปังครับผมแล้วก็ผสม
เขาขายถุงเท่าไหร่อ่ะ ราคาขนมปัง
ขนมปังเหรอ ถุงเล็ก20 บาทถุงใหญ่60 บาทครับผมขนมปังก็เป็นขนมปัง ขอบผสมแล้วก็ปั่น ครับผมแห้งหน่อยเปรี้ยวนิดนึงแต่ว่าหัวเชื้อเอาอยู่
อ่ะลองดู
ก็เอาก็วันนี้ก็มาสูตรเขียวดูครับ จะเข้าไหม แต่เห็นเขาบอกว่าน้ำมันขึ้นเยอะ แล้วก็ปลาใหญ่ไม่ค่อยเอาเท่าไหร่ก็เดี๋ยวลองมาหาดู
ใช่ นะ มาพักผ่อน
นะบ้านพักอยู่แค่นั้นเอง
ชิลๆค่ะใช่ ตรง นี่คือตรงศาลาที่เรานั่งนะคะ
ครับ
ส่วนบ้านพักก็จะอยู่ตรงนี้เองค่ะ นี่ส่วนบ้านพักค่ะอยู่ด้านหน้าบ่อนะไม่ต้องเข้าไปลึกสามารถเอารถเข้ามาจอดได้เลย ห้องพักดีเลยแหละ
ชอบเข้มข้นขนาดไหนก็ลองดูแล้วแต่ชอบเลยไม่มีข้อจำกัด บางคนก็ชอบฟุ้งๆบางคนก็หยดละตัว <laughs> หมานหมานหมาน
ต้องตกเรื่อยๆมันถึงจะดอก
ตีไกลกับพ่ออีก เราดูระยะเจแล้ว นี่ อะไรของเจเนี่ย
เอ้ยอาจารย์ดู
หาได้ดึงก่อน ขอขวดใบหนึ่ง ขวดไอ้เนี่ย
ขวดเราเลยขวดเราเลย
ขวดเนี่ย ห้ามไม่ได้ สวายเฮ้ยยี่สก
ไม่โถโ
ยี่สก โอ้โห
อ้โห สวยอ่ะ
ป
ถอยหลังมาดิไม่ได้
วางคัน นี่ลอกไก่เอ็น
เหมือนที่พูดไว้บนรถเลย
ใช่เหมือนที่พูดกันไว้เลย ปล่อยสายเขาหน่อย
บอกแล้วมันต้องมีงาน แหละโอ้ยมาแล้วครับ หัวเชื้อฝรั่งเขียว
ตัวแรกความกูฟูอีกแม่งเอ้ย
<laughs> เอาไปปล่อยอะไร เจมเนี่ยนะเฮียนตั้งแต่เมื่อกี้นะเมื่อกี้ฟู่ต้องก่อลอกใหม่ดูมันผูก
กูกองไงก่อน
ดูมันผูก
ช่วยถือหน่อยเถอะ
อันนี้แบบว่าแสดงว่าเนี่ย
มันยาวมันเกะกะมันก็ทำคนเดียวมันก็
กูละเหนื่อยใจวันนี้กูว่าเหนื่อยทั้งวัน
เอาใจมาตัดไม้ มาช่วยถือด้วยมองไม่เห็น
เชงพี่
มาแล้วครับเปิดเบรกหน่อยครับเปิดเบรกหน่อยครับ
เปิดไงวะ
เปิดนะอาบูครับเปิดหน่อยครับ
โอ้โห
นะคะไม้ตัวสองไม่ใช่ไม้ตัวสองนะก็ตีสองสามไม้อ่ะก็ไม้แรกก็โดนอ่ะนะ
ไม้สาม
ไปนั่งเคลียร์สายอยู่สรุปแล้วต้องตัดทิ้งกอใหม่ว่ะ <laughs> เสียเวลา
น่าจะไอ้นี่แน่ๆเลย
สวายปะคะ
น่าจะ
ยี่สกเหรอ ได้ไหม ออก ไปนู่น นั่น เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่เปิดไม่ได้เดี๋ยวปลาลาก
เต็มปาก บึกครับสวยครับ โอ้โห
เดี๋ยวก่อน ขอเข้าก่อนนะ เกะกะชิบหาย วุ่นวายหมดเลย
ใช้10ใช้10
ค่ะ แต่สวยๆเลยวันนี้โดนมา
ครับ มา
ไม่เอาละเดี๋ยวเก็บไว้วางไว้ก่อน
บ๊ายบาย
โอ้ยวุ่นวายชิบหายไอ้คันยาวเนี่ย วันหลังเอาคันธรรมดาคันสั้นมาเล่นแล้วล่ะ
ไม่รู้เลยอะปลาอะไรอะ
<laughs> เฮ้ยเหนื่อยไปหากันต่อค่ะ วันนี้แผนการเป็นไงครับ
แผนการนะครับวันนี้ เล่นหน้าดินเป็นหลัก ตีจ้ำ
ประเทศสีเขียวนะ
มาเทสตี
เอาสีเขียวมาลอง
ใช่ครับ
ครั้งแรกกับที่บึงสัมปทวน
ใช่ นะ
ค่ะมาต่อกันอีก ตีไปก็ มีโดนค่ะวันนี้
มีพักกินข้าวกัน
ถึง ดีว่าเก็บคันกินข้าวก่อนนะ ช่วงนี้เข้าถ้าเป็นช่วงนี้นะเข้ามาคือหน้าบ่อน้ำจะเยอะหน่อยนะ มันจะถนนมันจะท่วมอ่ะ รถเก่งนี่เข้าลำบากค่ะ ในช่วงนี้นะ
แต่ก็พอเข้าได้ล้อๆมาเข้าได้
ในช่วงนี้บอกไว้ก่อนเผื่อพี่ๆอยากมาลองกันเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอก สวาย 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 สวายแดดเดียวไม่ไหวอะตัวใหญ่ สวายไซส์สวยๆค่ะ ไซส์ใหญ่มาก ตีไปเมื่อกี้ ตีไปเมื่อกี้ เห็นไหมเมื่อกี้มีร้องแล้ว
เจ๊มั่ง
ไหว
เจ๊มั่งเร็วดู
อีกแล้วก็รอคันเขาก็ได้เถอะ
หมดตะปูนแล้วแม่งไม่ถูกไปเยอะ เอาเลย
เอาหาอะไรตึงอยู่เนี่ย
มันเบรกไงเอาเลย
ก็ดูดี
เอาเลย <laughs> เวทน้ำหนักกูบอกเจ๊มา
หมดสปูน
เบรกได้อีก เจ๊บอกเรื่อยๆใจเย็นๆ
เล่นกูอีกแล้วคันยาวด้วย
เจ๊เยอะขึ้นมาสิครับ
เก็บสายก่อนสิ
ไม่ทันใจเลยอ่ะ
ไม่ให้มันเก็บสายให้มันได้ก่อนมันจะมาเยอะอะไรเรา มันยาวนะเว้ย
ขวาตัวนะครับยาวๆเลยครับ พ่อเอาเองไหม อยากเห็นตัว
เดี๋ยวขาดเกิดขึ้นมาก็โทษกันอีกเบื่อ ให้เขาเล่นเองของใครของมัน เดี๋ยวขาดขึ้นมาก็แบบโอ้โห เออร้องเก่งด้วย มีไซส์ค่ะตัวนี้ กดทางโลละ200ฉวยกินอย่างนี้มีไซส์ค่ะน่าจะมี30-40อยู่นะ ลากเบรกยาวๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเขาเก็บคันเขาก่อนดีกว่าคันเขาเล่นครับเราไม่ไหวครับ เดี๋ยวไปท
มันยาวไปตัดระยะไม่ได้
ำไปคันเขาเคินเป็นอะไรขึ้นมาเอ็นเขาขาดขึ้นมาเขาก็จะทรงพระกริ้วอีก ให้เขาเล่นเองครับ อัดดิอัดอัดเข้าไป เอ็น30 ปอนด์40 ปอนด์เล่นไปเลย ทางลาดด้วย <laughs> มีคนลงไปอุ้มแน่วันนี้ เอาให้เหนื่อยคนหรือปลา ดีนะกินข้าวแล้วนะ ดีนะบอกให้กินข้าวก่อน กินข้าวกินยาเตรียมนอนแล้วนะ เป็ดกามาเบอร์14ค่ะ เอ็น35 ปอนด์โหลดค่ะ รอกอาบู บ่อค่อนข้างใหญ่ค่ะ เอาชุด กลางมาเล่นสบายเลยนะ ชุด ลอกอาโซเลสอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออที่หลังกูไม่ออกมา
เล่นสบายเฮ้ยจะเจอไซส์อย่างเงี้ยมันก็โอเค แต่ก็อยากจะเอาใจสายหน้าดินซะหน่อยไง
คุยกันในรถว่าไง
แล้วว่าตอนนี้เอาใจสายหน้าดินนะคะตีหน้าดินนะคะ ปลาไซส์สวยๆค่ะ
เป็นทีเล็กเป็นทีเล็ก
นิ้วง่อยเหรอ สวยๆค่ะไซส์นี้ กับหัวเชื้อเรา คนถ่ายก็ห่อ คนเล่นก็ห่อไปค่อยๆปล่อยน้องเดี๋ยวปล่อยตื้นๆเลยค่ะ
ไป
ให้เขามีแรงแล้วค่อยไปเอง
อุ้ยโอ้ย
ปล่อยกันละปล่อยงั้นแหละ
บ๊ายบายมาใหม่นะเอาเพื่อนมากินของเจ๊นะ เจ๊ไม่กล้าอัด
โอ้โหเราก็แบบเอาอีกเอาอีกเราก็เกรงใจอะ ให้เขาเล่นดีกว่าของเขา
ขอเจ๊มันได้ตัวใหญ่ ไปติดตามกันกิน
แอบสนุก ไม่รู้เหมือนกันค่ะลูก
แอบกิน นี่คันตัวเองแล้วนะ
เด็กไหลเด็กไหล
คันตัวเองแล้วนะ
ตัวนี้ใหญ่กว่า
ปลาเริ่มเข้านะครับผม ปลาเริ่มเข้าครับเข้าใต้พงหญ้าครับ
เขาโฝงเข้าหัวเชื้อ
โอเคโอเค ปลาเริ่มเข้าเข้าแต่เข้าวงหญ้า
เข้าอีกไม้แล้วครับ
เจ๊สายยี่สกปะวะเนี่ย งัดหัวลอยๆตรงนั้นก่อนระวังคันตรงนั้น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาจับให้หน่อยเถอะ เดี๋ยวไป
เจ๊เก่งกับเด็กยกขึ้นสูงเลยครับ
เดี๋ยวล่น
สวยงามโอเค ไป นี่แหละคาอยู่นี่แหละเจ๊พรุ่งนี้เดี๋ยวก็หมุนเดี๋ยวก็หมุน
ไม่เดี๋ยวก็รอเขาหายเหนื่อยก่อน
เดี๋ยวมันก็หมุน
หมุนเช้าอืดตรง เฮ้ยเดี๋ยวเขี่ยให้
ไปสนุกครับผม
ไปนอนได้ละ ถือกล้องอยู่
เจ๊
ตายแล้วกู
พักสองพักสอง พักสอง
ตายแล้ว
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วแหละ ไม่ถ่ายแล้ว
ไม่ถ่าย
ถ่ายฉันจะต้องถ่ายให้จบภารกิจให้ได้ แต่เลย
มาสิเอาให้คุ้มค่ะ
ปลาอะไร
ไม่รู้ ตัวดำหมีเลย สงสัยไม่ค่อยมีใครขึ้น ไม่ค่อยมีใครเอาขึ้น
โอเคสวยครับ
<laughs> ดูเดตับเนี่ย
ไป เดี๋ยวพ่อไปให้ผ่านไหมเจ๊อันนี้หนุกนะ
ก็ กินเกือบทุกไม้เลยอ่ะ
ครับจะเมื่อกี้จะอะไรถ่ายรีวิวถ่ายคันถ่ายนอกสวยๆ
ใช่ถ่ายรีวิวให้ชม
สองรอบไม่ได้ถ่าย
ก็ตีไปก็กินตีไปก็กินอ่ะก็ถือว่าปลาเยอะค่ะ
ครับ
มาสนุกกัน
สนุกมาก
ถือว่าปลาเยอะค่ะตี
บึกเราได้แล้วเรามาหากระโห้ต่อ
ก็เนี่ยหาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยว่าจะได้อะไรบ้าง
พอเขาบอกกระโห้ที่นี่ใหญ่เหมือนกัน
เขาเดิน
อันนี้ยังลูกๆอยู่เลยนะ
ไม่ต้องเดินมา
ไปไหนกันมาอยู่เฉยอยู่เฉย เอาขาขึ้นเอาขาขึ้น ตามมือครับไม้นี้ครับ ถือว่ากินดีเลยนะวันนี้นะ ปลาเยอะด้วยช่วงนี้
น่าจะไอ้นี่ว่ะ กระเบน
กระเบนลาหอย <laughs> นะปลาทางบ่อบึงสัมปทวนปล่อยปลาเพิ่มเยอะอยู่นะเนี่ยถือว่ากินดีเลยค่ะวันนี้
ความยาวที่มันแบบเหนื่อยจริงๆนะ
เจ๊ เหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อยไปทุกส่วนอ่ะ
แต่ว่าที่เราเน้นน่ะก็คือว่า บ่อไหน
ใช่ก็คือ ก็อย่างที่พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปไงเอาใจสายหน้าดินคือคันยาวตกสนุกค่ะมี ไซส์ใหญ่ให้เล่น เพราะว่าที่บอกเขามีปลาหลากหลายมากอ่ะ ได้สนุกได้ลุ้นอ่ะพูดง่ายๆ
นี่เบรกแบบว่า เอ็นประมาณสัก30 ปอนด์นี่
นะ คือคุณอาทิตย์นี่เล่นเบรกหนักนะเบรกค่อนข้างหนักเพราะด้วยแรงเขาด้วยอะไรด้วยไง เขาก็จะเล่นหนักกว่าเรา เราเล่นของเขายังรู้สึกหนักเลย ตอนนี้ประมาณ4 โมงค่ะ อากาศเริ่มเย็น
แบบดีมาก 30 องศา
อุณหภูมิเริ่มลด อุณหภูมิเริ่มลดวันนี้ก็แดดน้อยอ่อนๆค่ะ
มานี่
มาตกปลาเก็ตน่าจะสนุกเนาะแดดไม่ร้อน ใครสายปลาเก็ต ก็มีให้เล่นค่ะส่วนสายปลาบึก ที่ชอบตกสวายตกปลาบึกก็มีลุ้นค่ะ
แค่สองคัน
ใช่ค่อนข้างเยอะเลยแหละอ่ะพูดง่ายๆอ่ะ สนุกค่ะด้วยค่าคันแค่50 บาทเอง
ขนมปังตรง20 ผมทุกตัว โอ้โห
ราดนงราดน้ำเขาก่อน ค่ะตัวนี้ไซส์สวยค่ะแต่สไตล์คอมนะเขาก็จะยาวๆเรียวๆหน่อยแต่สู้ดีค่ะ ไปต่อ
เจอกันใหม่
ตัวนี้คามือครับ
ฝ่ามือ
ครับ ว่าไง4 โมงแล้ว เหนื่อยทุกตัวไหนบอกว่ามาพักผ่อนชิลๆอะไรวะ
ก็เห็น มาตกปลาเก็ต
อุตส่าห์หลอกล่อ FC ให้ไปตกบึกนะ
ไอ้หลอกผมบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมาตกยี่โศก
ช
เดี๋ยวิ
ลๆก็โหตัวน้อยๆ
มาตกยี่โศกมาตกกระโห้
เออ
เราก็เห็นบ่อมันไกลมากเราเอาคันยาวมา พอคันยาวมาปุ๊บเสร็จไอระยะเตรียมได้แต่ระยะอัดไม่ได้ แล้วพี่เขาเล่นมาอย่างเงี้ย
ไปดีกว่าไป
ขายของอะไร
กำลังชุลมุนวุ่นวาย
ของเจ๊มั่งละไม่ไหวพอสองตัวติดแล้ว โอ้โหไม่ค่อยใหญ่
ไม่ค่อยใหญ่ค่ะ
เล่นไปเลย <laughs> อันนี้เรามีผลงานแล้ว กำลังทะเลาะกับไอ้นี่อยู่ <laughs> หย่อนไม่ได้หรือวะ
หย่อนหน้ารั้วแม่งไว้ข้างนอกรั้วไม่ไว้ข้างในรั้วกูเอ้ย
<laughs> แล้วแต่เลยไม่เป็นแล้วแต่
จะหมดตะปูนเลยเดี๋ยว
มันไม่หมดหรอกก็ใส่เบรกได้อีกสองก๊อกเอาดิเอาอัดให้แบบงงๆหักทีวะ เจ
อย่ายุนะกูยุขึ้นนะ
เอาเลย4 โมงแล้วครับ กลับบึงสัมปทวน มาพักผ่อนกินข้าว นะเหมาะกับพักผ่อนครอบครัวนะตกปลา อุ้ยโอ้ ได้กาโฮแล้ว เจ๊ไม่เอามาตรงนู้น เห็นมีทางขึ้นทางเดียว นี่แหละครับคือ นะสิ่งธรรมชาติ นี่ สมใจ เจได้ก็เฮ้อแล้ว สมใจกันแหละ ฮะ
โคตรมันเลยอ่ะ
ก็บอกแล้วคันยาวสมันสนุกกระตาย
ยังนึกว่าหมึกเลย อยากจะอุ้มโชว์แต่ลื่นมาก <laughs> แต่ใหญ่อะ
ลองอุ้มลองอุ้มลองอุ้ม
ใหญ่ยังไม่ได้เพราะมันลื่นมาก
เดี๋ยวอาบน้ำแล้ว
สวย มันลื่นอ่ะ
ไม่ได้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 ช่างมันเถอะ
โอ้ตัวใหญ่มาก
ใหญ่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 
โอเคไปดีกว่า
เออ ไป อ้วนตุ๊บเลย เป็นไงเจ๊
สนุกมาก ไม่น่าเชื่อว่ามาครั้งแรกแล้วแบบโดนรับน้องดีอ่ะ
เออ อืม
คือปลาเกือบทุกสายพันธุ์
ได้หมดนะ
ที่แบบว่า
หายาก
trophy ของบ่อนะ
อ่า
เป็น trophy ของบ่อไม่ใช่แบบพวกนิลตะเพียนหรืออะไรอย่างนี้ไง
อ่า
เป็น trophy คือบึกไซส์สวย
ครับ
มียี่สกไซส์ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีกระโห้อะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้ววันนี้ตอนเช้าบอกพ่อว่าอะไร มาตกอะไร
มาตกอะไร
ยี่สกสวยๆ
ทำไมอ่ะ
อืมจ้า
ก็มันมี เราก็เห็นแต่เราก็โห้ไอ้ความหวังเราก็แบบไม่ได้ว่าหวังคาดหวังกระโห้เยอะเพราะว่าเราก็รู้ว่า
<laughs> อ่า
ในมันอาจจะกินไม่จัดเท่าสวายเท่าอะไรอย่างนี้
อืม อืม อืม
แต่เรารู้ว่าช่วงเย็นอ่ะมันเข้าแหละแต่มันจะโดนหรือเปล่าเท่านั้นเอง
อืม ใช่
ก็มีมาโชว์ FC ค่ะ
ไม่พลาดนะ
ไม่ผิดหวังนะมาคราวนี้
กับ หัวเชื้อพลังเขียว
เอาอยู่
โอ้เดี๋ยวเจ๊โทรกันลันหน่อยดีกว่าเนาะ
ใครสนใจนะคะสามารถสั่งซื้อได้ค่ะ
ครับ
แกลลอน 1,000 ml
อ่า
หรือ 1 ลิตรน่ะ
ครับ
300 บาทค่ะ
อืมส่งฟรี
แล้วก็ขวดเล็ก 65 บาทค่ะ
ครับผม
สั่งซื้อได้หน้าแฟนเพจได้เลย
จัดไป ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศบ่อสวยๆกัน
เดี๋ยวเอาไปคลิปตรงไหนพอ คามือไง <laughs> มันเลยตกใจลนเขาบอกเขาขออีกสักตัวครับก่อนเข้าห้องครับ ลนครับตกใจมันทำไง้วะโดนแล้วเอาอีกแล้ว
โอ
หนักๆอีกแล้วครับ เขาบอกขออีกสักตัวจัดให้เขาหน่อยครับให้สาแก่ใจหน่อยครับ แล้วเหมือนช่วงเย็นว่าไซส์ใหญ่เข้าเยอะด้วย
โหเจ๊
เอาให้หมดเอาให้หมด ไม่หมดไม่กลับ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าทับไปถามดิ
โอ้โห้
โอ ย
เอ็นลั่นเอ็นลั่นกริกกริกกริก เอาให้หมด
ไปท้ามันได้ไงเล่า
เอาให้หมดครับ
จะวิ่งสุดบ่อแล้ว
หมายถึงปลานะ
เออ
ปลาหรือคนหมด
เจ๊งบ่อให้หมดให้หมด
เอาให้หมด <laughs> หมดล็อต ใครอยากบันเทิงก็มาลองดูค่ะ <laughs> แนะนำคันยาวเลยนะบันเทิงแน่แต่คันสั้นแบบว่าชุดกลางๆก็ได้สนุก
ใช่ เวทสัก48
36 48เงี้ยกำลังดีค่ะ
แต่คันยาวมันแน่ๆ
ลอกเอวงเอเวทอาซูเลสอะไรอย่างเงี้ยนะ ได้สนุกเพลินเพลิน แล้วแต่ถนัดเลยค่ะ ตกสปิวก็ ปลาเกร็ดเยอะ อ้อมไงด้วยอ้อมไงก่อน ระวังนะน้ำนะ บันเทิงครับ ดูท่าเขาด้วยค่ะ
หายาวๆตัวนะครับ
<laughs> ย่อด้วยครับย่อด้วยครับ บอกอีกสักตัวละกัน น้องอุ้มก็เริ่มหิวข้าวนะ รอทานข้าวกัน แต่ช่วงนี้ครัวยังไม่เปิดนะคะเราก็ ทางบ่อก็อนุญาตให้ซื้อเข้ามาทานได้ สามารถซื้ออะไรเข้ามาทานได้ค่ะ วันนี้เราก็สั่งพี่ แก๊ปมาส่ง เกรงใจเกรงใจถนนก็น้ำท่วม <laughs> ใส่บูทกันเข้ามาเลยอ่ะ <laughs> บรรยากาศช่วงเย็นค่ะ 5 โมงกว่าๆแล้ว เขาบอกขออีกสักตัว ทางนี้ก็จัดไปไม่เคยขัดค่ะ <laughs> ในโซนของอบซาวน่าบ่อแช่ตัวช่วงนี้ปิดเนาะ ยังไงเปิดอะไรก็อัปเดตหน้าแฟนเพจของทางบึงสัมปทวนค่ะ LS LS
มันต้อง control ไงมันไม่รู้จะขึ้นตรงไหนไง
เออ ไม่รู้ก็หาเอา เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันขึ้นค่ะ ทางบ่อน้ำนี่เริ่มลดแล้วนะ เห็นพี่เขาบอก
โอ้โหโดนไซนี่บ่อยรอบครั้งแน่
พังดิ น่วมอ่ะ บอกเลย
ไซนี่
สาแก่ใจไหมล่ะ <laughs> มาตกพักผ่อน จ้ะ
จ้า
เดี๋ยวเรามาสรุปคลิปกันสักหน่อยค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้ที่บึงสัมปทวน
ครับผม
นครปฐม อำเภอนครชัยศรีค่ะ
สนุกสนาน แล้วก็
ถือว่า
ถือว่าประสบความสำเร็จมาก
ประสบความสำเร็จกับครั้งแรกนะที่มาครั้งแรก
ใช่ ใช่ครับ ต้อนรับ น้องพลังเขียว
เอามาเทสให้เห็นกันค่ะ
ใช่
หลายๆบ่อเนาะ
นะวันนี้เราได้ครบหมดนะ
เหนื่อยเพิ่งอ่านปลาเสร็จเมื่อกี้
เนี่ย <laughs>
เขาบอกไงเขาบอกขออีกสักตัว
จะได้เข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
นะ ไปให้แนบเลย อันนี้เข้าจริงอ่ะ
นี่เข้าจริงอันนี้เข้าจริง
น้องอุ้มเข้าไปแล้วไม่ไหวหิวข้าวเดี๋ยวเราก็ตามน้องอุ้มเข้าไปแล้วค่ะ
ครับสนุกมาก
ก็
กับบรรยากาศขนาดนี้
ใช่
ค่าคัน50 บาท
ใช
ป่ลาช่างออกได้หมดโอ้โห สุดยอดแล้วกัน
ก็ฝากติดตามในทุกๆคลิปด้วยค่ะ
ครับ ใช่
เราพบกันใหม่คลิปหน้าดีกว่า
ไป
วันนี้ก็แค่นี้แหละ
เนอะเฮ้ย
ไม่ไหว
สังเกตป่ะไม่เคยพลาดที่ตกดินเลย
เดี๋ยวนี้กลับเร็วมาก ไม่รู้เพราะอะไร แต่ไม่ไหวแล้ว
ดูกัน
พบกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าค่ะ
จ้ะ ครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย